สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ก็ยินดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนทรัพย์สร้างสรรค์นะครับ อันนี้ก็มาดูยุทธนาการช่างครับ ยุทธนาการช่างครับ เฮ้ยชวนหนึ่งบ่
ฮะ
หนึ่งบ่
ครับผม
อ๋อหนึ่งสองกับเร่ อ๋อนี่เสียหนึ่งครับ งวิทย์เจ้าหน่อยนะ
ฮะ
พงวิทย์เจ้าหน่อยนะ
อะไร
วิทย์วิทย์
วิทยโยโอ้
ต่อเจ้าทอ แกได้ดิ สองพันสิบสี่เลยครับโอ้โห สิบห้าหกเจ็ดแปดเก้า ฮะ มาคลาย ว้าหมดคลายครับหมดน้ำมันฮะ หมดหมดคลายครับ
เราคลายก่อน
โอ้อันนี้ตาเวงเจ็บอ่ะ นี่สูตรไหนเนี่ย โอ้ เราชัวร์แล้วแล้ว ไงน่ะ
ฮะ
เราพอจะรู้ด้วยแค่นี้
โอ้จะรอแล้ว
ละมุมเลยไหมนะ
หักกลางปี
<laughs> เดิม เราเจียไปชัวร์ไหมไปดูฟังเสร็จ
ดูยางยับ
น้ำมันหมดครับ
เราคลายก่อน มัดคลาย
ใคร ใครใครมัดไว้เลย
น้ำมันแพงครับอันนี้
จะเยี่ยมออยเฮ้ย
น้ำมันเพลงจะสู้ไม่ไหวแล้วจะเกี่ยวที่เกี่ยวมาเกี่ยวมือเลย อ่าไอ้ ทำแกก็ยังหมอยฮะ
อ๋อเครื่องนี้ไม่สู้แต่ไม่ได้นี่ ตี เครื่องนี่ฮิโน่เอง
เครื่องมี
ไม่สู้
มีสู้อ่ะ
ตัวนี้ไม่สู้ครับ
ไอ้หกเอ็มโอ้ย
หก เอ็ม หกหนึ่งครับ
ครับผม สองสี่ศูนย์
สายโบครับสองสี่ครับ ตัวนี้มิซูครับ ตอนแรกนึกว่า เจ โอ ครับ นี่เป็นมิซูครับตัวนี้ อันนี้ <laughs> รองเท้าครับ สองสี่ครับตัวนี้
เราชัวร์ให้ตะบนเราชัวร์
ชวดประกราศตี
เราอ๋อ
อ๋อ
ไม่นะมือวันนี้ มามาดู
ไปยังมันมาอุ้มด้วย
นี่ปิวไหมนี่
แต่มาอุ้ม
อุ้มเดียว
มาอุ้ม
อุ้มแต่จบ
ยุทธนาการช่าง
นึกจะยกอันอ้อยฮะ
เนี่ย
เราแสดงแต่
ฮะ
เราแสดง
เสือแสดงเนอะนี่เตือนกระเด้อนี่
เดี๋ยวมันโซโดนะชนะมีสโรเดวิน
นี่เสือเสือมันรอมันเต้นเด้อนี่
นี่ขนาดเราดอง
นี่ให้มันเสือรอเด้
ธรรมดาเน้นปึ้ง
โอ้บลารถตัวรู้
อู้มา ป่าเจ้าช้างเลยละอืดอืดอืดเนาะ
แต่นี่ข้าว บอลน่ะมันไม่ค่อยจะขึ้นดอกมันขึ้นน้อย
อ๋อ
ก็เลยได้แค่นี้
นี่ฮะข้าวสวยมาก ดีนะยืนนะ
ยังยืน
ถ้าไม่ยืนด้วยนะ
นอน
รถก็นอนนะรถนอน
นอน
รถคลานคลาน อันนี้มันยืนเอาไม้มายันยันต้นข้าวไว้ไม่ให้มันล้ม
ยุทธนา อันนี้ประมาณประมาณโค โซสี่สิบเมตร
สี่สเปซบ่
ดิ่งมันดิ่งส่วนมากสี่สิบเมตร
มันดิ่งเห็นเนี่ย เคยบอผมบอชนะนี่เอง
ข้าวไว้ตอนเบสอันกระทิ้งลืมตั้งสามสี่วันกระ
บอแต่เสียด
เนี่ย
เราเอา
โอเคครับคลิปนี้ก็ ยังไม่มีอะไรครับรอน้ำมันก่อน
ตอนนั้นมัน
<laughs>